สวัสดีครับ อาจารย์หมอยาและก็นักสะสมพันธุ์พืชครับ เช้านี้ก็จะพามาดูดู่ทุ่งนะครับ แบบ อะไรล่ะแปดมิติ <laughs> นะครับ เห็นรากเห็นใบ ของเขานะครับ เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ ดำดิ่งลงมา ส่วนลำต้นนะครับ หลังจากส่วนลำต้นลงมาก็จะเป็นส่วนของหัวหรือรากนะครับ อันนี้ก็ยังไม่แก่เท่าไหร่นะครับ ขุดมาเป็นตัวอย่าง เขาอยู่บนดินก็ อยู่ประมาณมือผมนะครับนี่ดินก็จะรัดไว้ประมาณนี้ ต้นเขาก็จะตั้งขึ้นประมาณนี้นะครับ น่าจะไปได้นะครับ สำหรับการเอามาทำพืชกระถางพืชประดับ เพราะว่าเขามีดอก สีขาวหอม สวยงามนะครับ ใบสีเขียว สง่ามาก ใครที่ไม่เคยเห็นชัดๆนะครับ ดูโขดของเขานะครับนี่โขด เอ๊บนั่งซะหน่อย ตัวนี้ก็ สรรพคุณของเขานะครับ ที่รวบรวมข้อมูลมาได้ อย่างแรกเลย นะครับส่วนหัวนี่ที่ผมจับเนี่ย เอาไปทุบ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 ตำตำนะครับเจือน้ำง่ายที่สุดเจือน้ำให้ออกเป็นสีขาวๆนะครับ แล้วก็ทาที่ หำนะครับ ไม่ต้องนวดต้องอะไรทาทั่วๆก่อนนอนตื่นเช้ามาใหญ่เลยนะครับ <laughs> หรือบางคนก็เอาไปตากแห้งนะครับฝาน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 แผ่นตากแห้งแล้วก็มาทุบๆบดๆนะครับแล้วก็มาเจือน้ำอีก ให้มันเป็นผง แบบนั้นยิ่งดีครับเอามาทานะครับ บางสูตรก็เอาไปหุงกับน้ำมันบางสูตรก็เอาไปหมักนะครับ นี่ อย่างที่สองนะครับสรรพคุณของเขานะครับนี่ อัศจรรย์มาก ชาวบ้านโบราณผมไปสัมภาษณ์มาหลายคนละ แกะเปลือกออกนะครับนี่ผมใช้เลนส์วายมันก็เลยนั่นหน่อยนะครับขออภัยด้วย แกะเปลือกออกนะครับ เอาข้างในขาวๆเนี่ย รากขาวๆมาตำนะครับตำเหมือนส้มตำเลย ตำเพื่อ ตัดรสเฝื่อนนะครับ ให้มีรสเค็มรสเผ็ด เพราะว่าเราเอาจะออกเฝื่อนๆ กินพอประมาณนะครับ สักช้อนสองช้อน เป็นยาระบาย อย่างดีนะครับ ต่อมานะครับ ใบ บางท่านนะครับ เอาใบของเขานะครับเขียวๆสดๆนี่ ตำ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 ไม่ต้องใส่น้ำนะครับ ใบเขามีความชุ่มชื้นอยู่แล้ว ตำแหลกๆมันก็เหมือนยานางเหมือนอะไรนี่เนาะ เขาก็เอาความเขียวๆความชุ่มๆของนี่แหละครับนี่ เอาไปทาทา อวัยวะเพศชาย ใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่เป็นองค์ความรู้ที่รวบรวมมานะ ต่อมาสูตรแก้ฝ้านะครับ ก็ อันนี้ลอกอภัยภูเบศรนะครับ เอาข้าวเหนียว แช่น้ำทุบๆให้แหลกๆก็คือแป้งนะครับแป้งแป้งข้าวเหนียว มาผสมกับผงดู่ทุ่ง แล้วก็มาผสมกับมะนาวเจือน้ำนิดหน่อย หรืออาจจะฝนฝนก็ได้นะครับผสมมะนาวเจือน้ำแล้วก็ทาพอกฝ้า แล้วก็มีลูกค้าผมหลายท่านนะครับ ที่อยู่ทาง น่าจะทางปากใต้ส่วนใหญ่ทางเหนือกับทางใต้สั่งเยอะนะครับ อีสานไม่ค่อยสั่งเท่าไหร่ภาคกลางก็เป็นรอง เอาไปทำ สูตรผสมน้ำนะครับทาข้อศอกดำทาหัวเข่าดำ บอกว่าทำให้มันขาวขึ้นได้ จริงๆเขาก็อาจจะมีคุณสมบัติอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใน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  YouTube นะครับที่ตามดูก็ เห็นบอกว่าแก้โรคเกาต์นะครับฝนน้ำดื่มแก้โรคเกาต์ แก้เบาหวานก็ฝนน้ำดื่มแต่อัตราส่วนและการใช้ไม่ผมยังไม่ได้ มั่นใจนะครับก็เล่าสู่กันฟัง ต้นดู่ทุ่ง แต่ผมจะมาเน้นสรรพคุณทางด้าน เรื่องของทางเพศมากกว่านะครับ ผมคิดว่ามัน เป็นข้อจุดเด่นของเขาเลยนะครับ คนเฒ่าคนแก่จะรู้ว่าถ้าถ้าดู่ทุ่งเนี่ยก็คือเอามาทำให้อวัยวะเพศชายใหญ่ นะครับใหญ่จริงๆนะครับ <laughs> คนพูดเนี่ยมีคนขายเนี่ยมีหลายคน inbox มาถาม ต้องถามหน้า feed นะครับ เคยลองไหมเคยลองนะครับเคยลองตอนเป็นบ่าวแวง นะครับ ตอนที่ยังไม่รู้จักว่าคิดจะขุดขายเนี่ย ก่อนเข้ากลุ่มโซนเคยลองทาตามที่คนเฒ่าคนแก่บอกทาครั้งแรกลอกนะครับ มันไม่ร้อนไม่แสบไม่ร้อนแต่ว่ามันอุ่นๆนะครับ อุ่นๆเป็นอุ่นๆขัดๆทาเยอะตื่นเช้ามาเป็นหนอง <laughs> เหมือนเหมือนเราโดนน้ำร้อนลวกนะครับแต่ไม่แสบไม่ปวดนะครับแต่พอแผลเราแตกถึงจะแสบ ตอนทาก็ไม่แสบไม่อะไรอัศจรรย์มากเขามีฤทธิ์ร้อนนะครับตอนหลังมาก็รู้ว่าต้องลดปริมาณอะไรลงต้องทายังไงคือใจเย็นๆนะครับก็มันก็ใช้ได้ แต่ก็แล้วแต่นะครับบางท่านก็ชอบทางด้านนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ชอบผมอยากเรียนรู้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บรวบรวมข้อมูล นะครับรากเขาก็ประมาณนี้แหละ ใครที่สงสัยอะไรก็ทักมาถามได้นะครับ Facebook จักรกฤษ เลไธสงนะครับ หรือว่าเพจนะครับดู่ทุ่ง วักนิดนึงแล้วก็สมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ YouTube ก็ชื่อช่องนะครับดวงกมล แล้วก็เว้นณโคกยางนะครับดวงกมลณโคกยาง ช่วงหลังๆนี่ก็โดน Facebook Facebook ปิดกั้นนะครับ ลูกค้าหมอยาเข้าถึงก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันบังคับให้เสียตังค์ผมก็ไม่เสีย ไม่มีปัญญาไปขุดออเดอร์เยอะครับ น่าสะสมนะครับแล้วก็มีอาจารย์มีนักสะสมหลายท่านสั่งเมล็ดไปนะครับก็เห็นว่าเพาะเกิดอยู่ผมก็ลงในเพจแล้วนะครับลองเข้าไปดู บางท่านก็เอาเป็นต้นพันธุ์ต้นพันธุ์ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับแต่ว่าจะเล็กกว่านี้นะครับผมก็จะตัดครึ่งประมาณคืบหนึ่งส่งไปก็ไปเอาไปก็ฝังดินเลยนะครับ รีดใบออกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อใหม่ขึ้นมาปลูกง่ายนะครับพืชพวกพืชตระกูลหัวนี่ รากเป็นหัวนี่ปลูกง่ายอยู่แล้ว นะครับใครมีอะไรก็ ทักทายมาได้นะครับมีสูตรอะไรเด็ดๆหรือว่าอยากทดลองอยากอะไรก็ฝากมาได้ครับ จะซื้อก็ขุด ขายนะครับขุดขายหัวสด ตอนนี้คงมีผมคนเดียวหรอมั้ง <laughs> ในประเทศไทยที่ขุดขายหัวสดๆอยู่นี่ นะครับอีกไม่นานก็น่าจะหมด หมดหมายถึงว่าหัวที่ใช้งานได้นะครับต้นเล็กๆยังพอมีอยู่ อ่ะวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ มีข้อสงสัยแล้วก็ ติดต่อสอบถามมาได้ครับ ที่เฟซที่แฟนเพจที่ช่อง YouTube นะครับ สวัสดีครับ